ฟังกันดีๆเลย อันนี้เป็นการรวมตัวสองกลิ่นน้ำหอมที่เซ็กซี่ที่สุดของมาดามฟิน จะรู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยกิตติศัพท์เลื่องลือมากนะแม่ อยากดูเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ลึกลับดูน่าค้นหา แนะนำ Fin in Black ได้เลย มีความเซ็กซี่ไม่พอเป็นกลิ่นที่มีความติดทนนานที่ผิว แต่ตัวเนี้ยสายล่าเหยื่อเหมือนกัน ฉีดแล้วดูภูมิฐานดูเป็นคนละเอียดรอบคอบ ดูเป็นคนที่มีรสนิยมดี กลิ่นนี้เราไม่สามารถหาได้ตามท้องตลาด อย่างที่ทุกคนเคยทราบกันดีอยู่แล้วว่าผสมกันหอมมาก ถ้าต้องไปอยู่ในห้องแอร์หรือไปมหาลัย คิดว่าอันเนี้ยกลางวันค่อนข้างหนักไปนิดนึง อาจจะดูปริมาณนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะถ้าเป็นกลางวันนะคะ งานกลางวัน ตัวนี้กลางคืนก็ได้กลางวันก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้โปรโมชั่นได้น้ำหอม Sensuous นะคะ ของพี่มดดำหนึ่งขวด Fin in Black นะคะหนึ่งขวด
และยังไม่พอค่ะ ไฟแถมโลชั่นสองหลอดแบบนี้ค่ะสี่ชิ้นน้ำหอมสองโลชั่นสอง หนึ่งสองเก้าศูนย์แม่ ส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้าน
ขอให้ทุกคนได้ลองเอาไปใช้